ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องรู้และเพื่อนๆต้องทำเพื่อที่จะพิชิตคะแนน SAT Verbal ที่เพื่อนๆต้องการ สวัสดีครับผม meepoohman ปัจจุบันผมเรียนอยู่ที่ BBA จุฬาชั้นปีที่ 2 และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ได้จัด session SAT แค่ปลายดินสอขึ้น ซึ่งใน session นี้ผมก็แชร์เรื่องราวทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆต้องรู้เกี่ยวกับการสอบ SAT แต่ก่อนจะไปเริ่มดูกันเรามาทำความรู้จักพี่อีกหนึ่งคน ซึ่งเขาสอบ SAT ไปได้มากถึง 1,550
เราชื่อบลิงนะ อยู่ BBA จุฬาเหมือนกันเป็นเพื่อนหมีอยู่ปี2 Marketing Major เนาะเรายื่นเข้า BBA มาด้วยคะแนน SAT 1,550ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มดู part SAT Reading กันเลยดีกว่า
Part reading อย่างแรกพี่ขอบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ part ที่เราควรจะไปทุ่มเทแรงให้กับมันมากขนาดนั้น เพราะว่าเรามี part writing part math ใช่ไหมและ part writing part math มันเป็น part ที่เราสามารถ up คะแนนได้ง่ายกว่ามากๆ มากกว่า part reading ดังนั้นการที่เราจะไปทุ่มเทเวลาพัฒนาคะแนน reading พี่ก็คิดว่ามันไม่ใช่ทางเลือกหรือทางออกที่ดีที่สุด ดังนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายพี่รู้สึกว่าถ้าสมมติอยากเข้า BBA จุฬาเลยนะสมมติอยากเข้า BBA จุฬาแล้วก็แบบตั้ง writing ให้ได้สอบได้เต็มไปเลย math เราก็ตั้งให้ได้สอบได้เต็มไปเลยนั่นคือเป้าหมายของเราแล้ว part reading อ่ะเอาแค่แบบพอผ่านมันก็พอแล้วเว้ยไม่ใช่ไปโฟกัสกับ part reading แต่ว่า part math คะแนนแบบที่เราสามารถพัฒนาได้ก็ยังเหลือช่องว่างอีกตั้งเยอะ part writing คะแนนที่เราพัฒนาได้ก็เหลือช่องว่างอีกตั้งเยอะแต่เราไปทุ่มกับ part reading อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเสียเวลามากแล้วก็การที่เราจะประสบความสำเร็จในการสอบ part reading ได้เนี่ยมันก็มี 3 อย่างหลักๆที่พี่แบบอยากจะแชร์ให้กับน้องๆก็คืออย่างแรกเลยคือเราต้องกวาดตาแล้วเก็บข้อมูลได้กวาดตาเก็บข้อมูลได้คืออะไรการที่เราจะอ่าน reading ให้ทันเราไม่สามารถอ่านทีละคำได้เราต้องกวาดตาไปทั้งประโยคปุ๊บเราอ่านแล้วเราเข้าใจเลยว่าประโยคนี้หมายถึงอะไรซึ่งคำพูดนี้มันมาจากพี่บิงตอนที่พี่สัมภาษณ์พี่บิงด้วยซ้ำไหนพี่บิงลองอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็คือเราคิดว่า reading อ่ะมันเล่นกับเวลานิดนึงเนาะแบบยิ่งตอนเราแบบอยากเก็บครบทุกอันอะไรเงี้ยเราคิดว่าskill การอ่านของแบบเราที่เป็นเราเรียนเป็น second language อะมันอาจจะสู้คนที่เป็น native ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบโรงเรียนอาจจะเคยสอนให้แบบน้อง scan passage หรือว่าแบบ skim หาข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อย่างสมมติว่าถ้าเป็น passage แบบ literature ใช่ไหมเราควรกวาดตาให้ได้แล้วก็รู้ว่าแบบparagraph ก้อนแรกเนี่ยเป็นแค่เกริ่นเกี่ยวกับแบบ setting ของเรื่องก็อาจจะไม่ต้องแบบไปนั่งอ่านทีละประโยคก็ได้ว่าแบบเอ้ย paragraph นี้แบบลมพัดมาประตูเปิดใบไม้ปลิวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะเอามาตอบคำถามอะไรเลยถ้าสมมติว่าแบบรู้ตัวว่าเป็นคนอ่านช้าหรือว่าไม่ได้แบบอ่านได้แบบโอ้เร็วหรือว่าเทพขนาดนั้นอะอยากให้แบบฝึกอ่านบ่อยๆเนาะจากแบบอะไรก็ได้เลยอาจจะเป็นแบบโพสต์ Facebook อาจจะเป็นแบบนิยายภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยซ้ำอะแค่แบบว่าฝึกการกวาดตาของเราแล้วแบบมันจะช่วยได้มากๆในการทำ reading
การที่เราจะประสบความสำเร็จในการสอบ part reading ก็คือเราต้องมี 3 อย่างใช่ไหมอ่านภาษาอังกฤษคล่อง มีเทคนิคที่ดีแล้วก็ชินโจทย์ซึ่งหลายคนก็แบบถามหาเทคนิคที่แบบเฮ้ยอยากได้เทคนิคอันนี้ปุ๊บแล้วจะไปทำสอบ part reading ได้คะแนนดีเลย แต่สุดท้ายแล้วเรายังไม่มีทักษะการอ่าน reading ที่แบบรวดเร็วแล้วก็แบบเข้าใจ passage ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเรามีพื้นฐานไม่ดีสุดท้ายเทคนิคดีขนาดไหน มันก็ช่วยไม่ได้เว้ยดังนั้นเราต้องอ่านภาษาอังกฤษให้เข้าใจได้จริงๆก่อน ซึ่งวิธีการที่เราจะทำอย่างนั้นได้ก็คือเราต้องฝึกอ่านภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วเราจะฝึกภาษาอังกฤษยังไงล่ะให้ไม่ทรมานตัวเองพี่ก็คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการศึกษาในสิ่งที่เรารักใช่ไหมสมมติว่าพี่สนใจเรื่องบาสเกตบอลพี่ก็อาจจะไปหาบทความบาสเกตบอลที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาอ่านบทความนั้นทำให้เราสามารถศึกษาสิ่งที่เรารักแล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ไปในตัวด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็คือแบบจะทำให้เราอ่านภาษาอังกฤษคล่องมากขึ้นนั่นเองหลายคนพิมพ์มาว่าไม่รู้ศัพท์แปลไม่ออกเลยใช่ไหมถามว่าท่องศัพท์จำเป็นไหมสำหรับพี่พี่คิดว่ามันจำเป็นมากๆเลยเว้ยแบบว่าถ้าสมมติเราไม่ท่องศัพท์เลยแล้วเราจะอ่านรู้เรื่องได้ไงอะไรประมาณนี้เพราะศัพท์ SAT มันแบบต่อให้มันจะกว้างก็จริงแต่มันจะมีศัพท์บางชุดที่มันจะออกซ้ำๆซ้ำๆในทุกชุดเว้ยถ้าเราท่องศัพท์คำพวกนั้นได้เราก็จะเข้าใจแล้วก็อ่านเข้าใจมากขึ้นนั่นเองแล้วตอนนั้นการที่พี่ท่องพี่ก็ไม่ได้นั่งจดในกระดาษแล้วก็ท่องเป็นคำต่อคำใช่ไหมเพราะมันเป็นวิธีที่ไม่มีประสิทธิภาพพี่ใช้เว็บไซต์ชื่อว่า Quizlet มันคือแอป flashcard อ่ะคือจะมีหน้ามีหลังอะไรประมาณนี้โดยการที่พี่ท่องก็คือพี่จะท่องภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น สมมติพี่ได้คำภาษาอังกฤษมาคำหนึ่งพี่จะจดคำแปลเป็นภาษาอังกฤษที่พี่เข้าใจอีกคำหนึ่งซึ่งมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมกันไม่ใช่จดภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วก็ใส่ part of speech ตรงคำแปลไปด้วย
น้องแชทมาถามว่ามีวาร์ปคำศัพท์ที่ออกบ่อยไหมคะ
สมมติเราทำ SAT ไปชุดหนึ่งใช่ปะแล้วศัพท์คำไหนที่เราไม่รู้อะคือเราจดออกมาหมดเลยเว้ยสำหรับตอนนั้นที่พี่ทำนะก็คือพี่ทำอย่างนั้น พอเรามาทำชุดต่อไป มันก็จะมีศัพท์บางคำที่มันออกในชุดที่แล้ว แล้วก็ออกมาอีกรอบหนึ่งหรือไม่จริงๆก็แค่ง่ายๆนะ search Google ว่า popular SAT vocab อะไรประมาณนี้มันก็น่าจะขึ้นนะขอย้ำอีกหนึ่งทีว่าการที่เราท่องศัพท์มันต้องเป็นแค่งานเสริม เพราะว่างานที่สำคัญจริงๆ คือการฝึกอ่านภาษาอังกฤษการฝึกทำโจทย์ไม่ใช่การมานั่งท่องศัพท์ท่องศัพท์คืองานเสริมแต่ถามว่าสำคัญไหมสำหรับพี่มันสำคัญมากๆโอเค แล้วเราก็มาถึงอันต่อมาก็คือการมีเทคนิคที่ดีใช่ไหมถามว่าเราจะมีเทคนิคที่ดีได้ยังไงคำตอบก็คือเราต้องอ่านหนังสือให้ถูกเล่ม เราจะอ่านหนังสือถูกเล่มได้ไง หนังสือที่พี่แนะนำก็คือ Black Book ใช่ป่ะ Black Book มันเป็นหนังสือที่ไม่ได้มีโจทย์อยู่ข้างใน แต่มันเป็นเฉลยของ College Board อีกทีหนึ่งแต่แล้วทำไมเราไม่ใช้เฉลยของ College Board ล่ะ พี่รู้สึกว่าเฉลยของ College Board มันไม่ได้เจาะลึกหรือให้เราเข้าใจคำตอบนั้นจริงๆ แต่หนังสือเล่มนี้แบบอธิบายทุกอย่าง แล้วก็เหมือนเราสามารถตอบถูกใน part reading ได้100%ถ้าเราใช้เทคนิคตามที่ Black Book บอกมา ซึ่งมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆ แล้วแบบพี่บิงก็ใช้เหมือนกันใช่ไหมพี่บิงลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Black Book ให้ฟังหน่อย
เราคิดว่า Black Book เป็น foundation ที่ดีมาก ๆ ในการฝึกทำ reading เนาะก็เราคิดว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยเป็น ก็คือเหมือนเราทำข้อสอบของ College Board ใช่ไหมแล้วใน part reading อ่ะมันจะชอบเฉลยเป็นแนว ๆ ว่าแบบเออข้อ A ถูกเพราะว่าประโยคนี้ แล้วก็เอาประโยคจากใน passage มาแค่นั้นจบ แล้วก็บอกว่า อ๋อ B C D มันผิดเพราะว่ามันผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันไม่ make sense แล้วมันไม่ได้ elaborate มากพอว่าจริง ๆ แล้วหลักการที่ใช้ในการเลือกคำตอบที่ถูกคืออะไร แต่ว่า Black Book เนี่ยถึงจะเป็นหนังสือที่มีเซตคำตอบที่ค่อนข้าง limited นิดนึงแบบจะให้คำตอบมาแค่ 4 ชุดอะแต่เราคิดว่าเราสามารถเอาองค์ความรู้ที่เราได้จาก Black Book อะไปต่อยอดกับคำถามของชุดอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน Black Book ได้ ก็คืออย่างใน Black Book ใช่ไหมมันสมมติแบบข้อนั้นแบบตอบ A อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะบอกว่าแบบจริง ๆ แล้วแบบเราตอบ A ใช่ป่ะแต่คำตอบจริงๆคือ B มันก็จะบอกว่าแบบเออจริง ๆ A เนี่ยเป็น common mistakes เลยนะที่คนส่วนมากอาจจะมาตอบ เพราะว่ามันเหมือนจะถูกแต่จริง ๆ มัน imply ข้อมูลบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ใน passage มา ในขณะที่ B ที่เป็นคำตอบที่ถูกจริงๆเนี่ยเออมี evidence จากใน passage 1 100%เลยอะไรมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะบอกว่าแบบ C ผิดเพราะว่าแบบใช้คำศัพท์ตรงกันข้ามเลยนะแบบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับใน passage เลยอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้นในตัวคำตอบของแต่ละข้อว่าแบบมันหลักการในการตอบมันคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันหลอกเราแบบนี้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะระวังอะไรบ้างในรอบๆถัดไป
ก็แบบมีน้องหลายคนก็เขียนมาเหมือนกันว่าแบบอ่านยังไงก็หาคำตอบไม่เจออ่าน passage เข้าใจแต่ก็ยังตอบคำถามผิดอยู่ เวลาตัด choice เหลือ 2 ข้อแล้วชอบไปตอบผิดใช่ไหมคือคำตอบ A แบบปัญหาพวกนี้จะถูกตัดไปหมดเลยแค่อ่าน Black Book แล้วก็ทำตามที่มันบอก แล้วก็จะบอกว่าวิธีการซื้อ Black Book เนี่ยคือมันหาซื้อในไทยไม่ได้เว้ยตอนนั้นที่พี่อ่านคือพี่อ่านจากใน Kindle ในเว็บไซต์นั่นแหละพิมพ์ไปว่า Black Book Kindle ก็คือมันต้องอ่านออนไลน์เอาแล้วก็แบบมันก็มีแบบแอปพลิเคชันใน iPad ที่เราสามารถหาซื้ออ่านได้เหมือนกัน มาอันสุดท้ายก็คือชินโจทย์ใช่ไหมถามว่าชินโจทย์เราจะฝึกโจทย์จากที่ไหนได้บ้าง สิ่งที่พี่แนะนำเลยก็คือ College Board แล้วก็มี Past Paper Past Paper ก็คือข้อสอบเก่าของ SAT ซึ่งหาได้ในกลุ่ม Facebook อะไรประมาณนี้ แล้วก็การที่เราจะฝึกทำใช่ไหมเราก็ใช้เทคนิคจาก Black Book ในทุกข้อที่เราทำถามว่าทำไมต้องทำแค่ College Board กับ Past Paper พี่ก็คิดว่าอย่างใน Black Book อ่ะคือมันมีบอกไว้ชัดเจนเลยว่าหนังสือเล่มอื่นที่เขาคิดโจทย์ขึ้นมาเอง มันไม่ได้ตรงกับแนวข้อสอบที่เราจะไปสอบจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการฝึก College Board ฝึก Past Paper จะดีที่สุด การที่เราจะประสบความสำเร็จในการสอบ part writing ได้ก็มี 3 อย่างหลักๆ เลย ซึ่งนั่นก็คือการที่เรามีเนื้อหาแน่นมากๆ เข้าใจเนื้อหาทุกอย่างที่จะออกใน part writing อย่างต่อมาก็คือการกวาดตาต้องเก็บข้อมูลได้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ใช่อ่านทีละคำแต่คือการกวาดตาไปที่ประโยค แล้วเราเข้าใจเลยว่าประโยคหมายถึงสื่ออะไร ไม่ใช่แปลทีละคำเป็นภาษาไทยในสมองเงี้ย คือยังไงก็ทำไม่ทันเว้ย แล้วถามว่าการที่เราจะอ่านให้ทันกวาดตาไปแล้วเก็บข้อมูลได้ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง คือการที่เราฝึกอ่านภาษาอังกฤษเยอะจริงๆ สุดท้ายแล้วก็คือการชินโจทย์ใช่ไหมชินโจทย์ก็ฝึกเหมือนเดิมก็คือใน College Board แล้วก็ในข้อสอบเก่าสองอย่างนี้ก็คือแบบเป็นข้อสอบ Official ที่ดีมาก แล้วก็การที่เราจะมีเนื้อหาแน่นมากๆ ก็มีหนังสือ 2 เล่มที่พี่แนะนำเลยก็คือ SAT Grammar Erica ใช่ปะซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีเนื้อหาทุกอย่างที่มันจะออกใน SAT Writing แล้วก็จะมี Workbook ของ SAT Grammar Erica ด้วย Workbook ก็แบบจะเป็นแบบฝึกหัดแบบมันเจาะในแต่ละเรื่องเลยว่าในเรื่องนี้มีแบบฝึกหัดอย่างนี้อย่างนี้ พี่บิงมีอะไรอยากแนะนำใน part writing ไหม
เราคิดว่า writing อ่ะเป็นอะไรที่ตอนนั้นแบบแรกๆมันเหมือนจะทรมานเพราะมันเป็น grammar จ๋าอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราคิดว่าตั้งใจน้องๆตั้งใจเก็บเนื้อหาให้มันแบบแน่นมากๆเหมือนในสไลด์แหละแล้วก็แบบพอได้ลองฝึกทำโจทย์ไปเรื่อยๆมันจะเหมือนเล่นเกมแหละเราว่าแบบตอนนั้นการทำโจทย์ writing เป็นอะไรที่เรา enjoy ที่สุดแหละมันแบบมันสนุกมันเหมือนเราเก็บเวลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันจะเริ่มซ้ำๆอะเราจะเหมือนแบบเหมือนปราบเซียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าอยู่ทำมากพออะมันจะแบบจับทางได้ง่ายมากๆเลยว่าแบบ writing มันมาแนวนี้ตลอดมันไม่เคยเปลี่ยนแนวเลย
ต่อมาเรามาดูเทคนิคการทำสอบของ part SAT Reading กับ part SAT Writing กันเลยดีกว่า
เทคนิคทำ SAT อันแรกเลยก็คือทำไม่ได้ก็ต้องข้ามใช่ปะแบบมันใช้ได้ในทุก part เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น reading writing หรือ math ถ้าทำไม่ได้ข้อหนึ่งแบบติดนานๆ สุดท้ายเราก็ต้องข้ามเว้ยทุกข้อในการสอบ SAT ใช่ปะมีคะแนนเท่ากัน ถ้าสมมติเราทำข้อยากถูกใช่ปะแต่สุดท้ายมันเหลือข้อง่าย 3 ข้ออยู่ตรงท้ายๆอ่ะแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำข้อง่ายเท่ากับเราขาดทุนถูกปะเพราะว่าแบบเราไม่ได้เก็บข้อง่ายให้หมดดังนั้นเราอย่าไปเสียเวลากับข้อที่เราทำไม่ได้ มาถึง part reading ใช่ป่ะ reading ก็คือพี่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ passage หลายคนบอกว่าแบบเฮ้ยทำ reading ทำยังไงก็ทำไม่ทัน พี่คิดว่าที่ทำไม่ทันเพราะว่าพยายามจะทำ5 passage อย่างตอนที่พี่ไปสอบ reading ตอนนั้นพี่แบบชัดเจนกับตัวเองเลยว่าพี่จะทำแค่3 passage และพี่ก็จะเก็บข้อง่ายในอีก2 passage ให้หมด3 passage ที่พี่จะทำก็แบบจะไม่มี passage history ใช่ป่ะ passage ที่มันเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพราะว่าศัพท์มันจะยากมากๆเว้ยดังนั้นพี่ก็จะทำ3 passage ที่เหลือก็ดูว่าอันไหนง่ายอันไหนยากก็ทำตามนั้น ใน2 passage ที่เหลืออยู่มันจะมีข้อที่เป็น vocabulary กับข้อที่ดูกราฟ มันจะมีข้อพวกนั้นอะที่สามารถดูแล้วเราก็สามารถตอบได้เลย โดยที่แบบเราไม่ต้องเข้าใจ passage ด้วยซ้ำพี่ก็จะแบบทำ3 passage เก็บข้อง่ายอีก2 passage ประมาณนี้
สำหรับเราตอนนั้นแบบการ annotate เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเรานะแบบเราเขียนจนแบบข้อสอบเละไปหมดเลย แต่ว่าเราคิดว่าการแบ่ง part อะมันจะทำให้เรามีภาพที่เคลียร์มากขึ้นเวลาเราไปอ่าน choice แล้วเรากลับมาหาคำตอบ อย่างสมมติถ้าเป็น passage science นะ for example เราแบบจะชอบเขียนไว้เลยว่าแบบอันเนี้ยคือ objective ของ experiment อันนั้น แล้วก็อันนี้เป็น results นะ อันนี้เป็น error อันนี้เป็น variable เขามีอะไรบ้าง แบบโจทย์มันก็จะถามวนอยู่ไม่กี่อย่างแหละถ้าแบบเราเคยฝึกทำมามากพอ แล้วแบบการย้อนกลับมาหาคำตอบอะจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย พอเราแบบได้ขีดแล้วอะไรอย่างนี้
มาถึง part writing กันใช่ไหม part writing เทคนิคที่พี่คิดรู้สึกว่ามันสำคัญมากก็คือเราต้องอ่านแค่ที่โจทย์ถามหา writing เขามี passage มาให้หมดเลยใช่ปะเราไม่จำเป็นต้องอ่านหมด โจทย์เขาถามตรงไหน เราแค่กลับไปอ่านตรงนั้น แล้วเราก็ตอบ มันก็จะทำให้เราสามารถทำ writing ได้ไวมากขึ้น แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเทคนิคลับของ part writing นะ สมมติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตอบอะไรใน part writing แบบข้อนี้อ่านมาปุ๊บ เฮ้ยสี่ choice เรา blank เลยว่ะ ตอบข้อที่สั้นที่สุดเลยแบบมันมีโอกาสถูกเยอะมาก แต่คือก็ไม่ได้แนะนำว่าแบบเจอข้อสั้นสุดแล้วตอบเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น พี่บิงมีอะไรแนะนำ part writing ปะ
พยายามทำให้ทันเวลาแหละ เราคิดว่าแบบ writing เขาให้ time มาแบบค่อนข้างโอเคอะแบบทำทันแน่นอนอะไรเงี้ย ก็พยายามเก็บให้ครบทุกข้ออะไรอย่างนี้ แล้วก็
อ่า
ถ้าแบบข้อไหนไม่ได้จริงๆ skip ไปก่อนอะไรเงี้ย หรือแบบถ้าคำศัพท์ข้อไหนไม่รู้แบบไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ต้องแบบนั่งคิดก็ได้ก็เดาไปเลยอะไรอย่างงี้เออ
อ่า เออ
และนี่ก็คือเทคนิคการอ่านสอบกับเทคนิคการทำสอบของ part SAT Reading กับ part SAT Writing ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะสนใจคลิปนี้ที่ผมมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการสอบ SAT Math และนี่ก็คือคลิปวิดีโอของวันนี้ผมmeepoohman พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ